สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกคนวันนี้เราก็พามาดูส้มโอทับทิมสยามกันนะคะ นี่ วันนี้เราก็มาตัดกิ่งตอนให้ลูกค้ากันนะคะ รากเยอะรากแน่นทุกทุกกิ่งเลยนะคะ นี่ก็พามาดูต้นแม่พันธุ์ด้วยนะคะ ที่เรามาตัดกิ่งกันนะคะ นี่ค่ะดูกิ่งพันธุ์ของเรานะคะ รากแน่นรากเต็มกระเปาะทุกกิ่งเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ เป็นกิ่งตอนนะคะ ออกลูกไวค่ะ กิ่งตอนนะคะ นี่ต้นแม่พันธุ์นะคะ อันนี้กิ่งพันธุ์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่สวนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ค่ะ ส้มโอทับทิมสยามนะคะ ของของแท้แน่นอนนะคะ จากอำเภอปากพนังนะคะ สวนสุวรรณรัตน์นะคะ พี่ๆค่ะที่ติดตามอยู่นะคะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยจ้า ดูรากนะคะ รากเต็มกระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมส่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ ของแปลงนี้มีอยู่ประมาณพันต้นนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยจ้า